เออ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกท่านเด้อป้าลุงเอ้ย มื้อนี้แม่น้องแก้มบุ๋มก็ได้มานำรถปั่นข้าวถึงที่เลยพี่น้อง มามาบอกแต่ว่านนี่เนาะเลยบ่ไปเฮาเฮา ฝนเมื่อคืนนี่ก็แห้งแห้งยันข้าวออกงอก ก็เลยนำถึงที่เลยยังบ่แล้ว น้ำก็ยังอุกขลุกก็ยังบ่ได้แปลงฮอดรถนั่นบอกแต่ว่านนี่ มาเบิ่งนำแหน่เด้อว่าซั้นคนปั่นข้าวก็บ่เป็นว่าซั้นมันสิเจกันทันมันสิบ่มันสิรอดอยู่บ่เฮ้ยลุง ฮะ
จากได้
โอ้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาออกงานแต่ยามน่ะเนาะ
อะไรมันติดบ่ได้
คือบ่เอาเขาไว้ในเฮือนเนาะมาไว้หยังในนี้เนาะ
อืมว่ากันนะ
ซั้นก็ไว้หม้องมุงให้งัวซะไปเนาะ
อืม แม่ อืมติดบ่ได้
ไว้ตากผ้าตากฝนอยู่
ติดบ่ได้ว่ะ
ติดบ่ได้มันก็แล้วแหล้วเฮ้ย สิได้ไปอยู่บ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิได้ปั่นอยู่บ่มื้อนี้เนาะ ไปซื้อกระสอบ แม่น ตั้งแต่สิบลิตรหั้นแหละ เปิดกล้องมาพี่น้อง
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อท่านผู้ชมเอ้ยตอนนี้ก็ มามาถ่าเอารถปั่นข้าวท่านผู้ชม เพราะว่า เพราะว่าข้าวเพิ่นเกี่ยวแล้วตั้งแต่มื้อซืนนี่มื้อซืนนี่เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงแฮงป่านนี้บ่แม่นมันออกงอกเบิดแล้วบ่จักเนาะอยู่หน้าเพิ่นพู้น และรถปั่นข้าวก็บอกตั้งแต่เมื่อวานนี่เขาเจ้าก็ยังบ่ไปท่านผู้ชม
แม่น
มื้อนี้ก็เลยมานั่งท่าเอา นั่งท่าเอาสิเป็นชั่วโมงเลย เขาเจ้าก็ยังแป้งนั่นแป้งนี่ เพราะว่าเขาเจ้าออกงานตั้งออกงานแต่เดือนสิบเอ็ดสิบสองเนาะยามนี้เพิ่นเขาเจ้าบ่ได้ออก เพราะว่าบ่มีไผเฮ็ดนาแซงแถวนี้น่ะมีแต่แม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นเฮ็ดนาแซงผู้เดียวว่าเพิ่นมีพายใหญ่เพิ่นก็เลยเฮ็ดได้ ปีนี้ก็จักสิได้ส่ำใดดอก เพราะว่าข้าวนางมันเป็นผักพร้าวหลาย เป็นผักพร้าวหลายหลายเวลาเรามาเกี่ยวก็เบาเบาข้าวเพิ่นเลย ย้านบ่ได้ฮอดทุนอยู่ท่านผู้ชมเอ้ยเพราะว่าคุมื้อนี้น้ำมันนั่นมันก็แพงเนาะแพงแพงแพงบ่พอเลยท่านผู้ชมบ่มีขายพร้อม เมื่อก่อนก็เกือบแม่นว่าได้จูงรถย่าง น้ำมันบ่มีขายท่านผู้ชมเอ้ยตอนนี้ก็ยังนั่งท่ารถอยู่เนาะรถเพิ่นก็ยังหากะติดจักสิไปได้บ่จักสิได้สีหรือบ่มื้อนี้
แม่
นั่งท่าเราก็ซ่อมอยู่ แต่ว่าความใจร้อนน่ะมันก็ร้อนปานไฟพู้นแหล้วท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่าย้านย้านฝนตกมาอีก บรรยากาศแบบ ดำคลือคลือมื้อนี้บ่แดดเลยท่านผู้ชมบ่มีอากาศแดดเลย
มันมืดมืดไปเบิดเนาะ
พอมืดตึ๊บไปเลย อยู่ข้างหนทางดำท่านผู้ชม บ่ได้อยู่บ้านนอกอยู่ข้างหนทางดำ <laughs> อากาศอากาศดีท่านผู้ชมเอ้ยอากาศมกเข่ามื้อนี้น่ะคือว่าบ่แดดนี่แต่ว่ามันอ้าวๆเฮาก็ร้อนท่านผู้ชมเอ้ยอ้าวฝน ตอนนี้ก็ฤดูหน้าเห็ดแหละท่านผู้ชมเอ้ยตำเห็ดสิออกลายเนาะ นี่เขาเจ้าขายหยังอะน่ะ เนาะยังลองเครื่องอยู่
หนทางพี่น้องบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าแก่ลิงแก่หยังไปใส่พุ่น พุ่นพุ่นปาโถ ตรงใดนี่นะพุ่น
ตอนนี้เห็นเสี่ยวเสี่ยวสองโตท่านผู้ชม
เสี่ยวต่อไปแหละพุ่น
แต่นี่แต่นี่กันนะ
ห้องใส่เจ้าของอะนะ
ห้องแต่เขาเจ้าเขาเจ้ามาติดจากเขาเจ้าก็บ่ได้ยินแล้วพ่อใหญ่เอ้ย
เนาะ
เจ้าก็สร้างเป็นแนวนั้น อันนี้ซื้อกระสอบไปใส่ข้าว แค่สิได้จักสอบเลยยังบ่รู้จักเลย ซื้อไปประมาณหกสิบสอบ
แม่น
พ้นกันเงียบๆตอนนี้นะ
มืดได้พี่น้องเอ้ยแม่นตั้งว่าได้มืดแฮงมื้อนี้
คือมาพูน
เพราะว่าฝนสิตกเนาะเละกำเบิด แถวน่ะ มืดไปเบิดเลย อุ้มกระสอบนางขารถปั่นข้าวพี่น้องเอ้ย
หมดแล้ว
แม่น
ข่าวฮักกะไปท่านผู้ชม แม่น้องแก้มบุ๋มเป็นคนขับรถ
เขาแนมมาเบิ่งเฮาอีกได้
ค่อยๆได้เฮ้ยค่อยๆได้เฮ้ย
เฮ้ยเขาแนมมาเบิ่งได้เขาย่านลงที่นะ
โอ้โห
โอ้โหเขาว่าสิเลี้ยวทางใดดีอะนะเฮ้ยนี่
แน่มาเบิ่งเพราะว่าเขาเจ้าบ่จักทางหน้าเฮาเนาะ
แม่น
คันแบบว่าเลี้ยวผิดเนี่ยเฮาก็สิเอิ้นประมาณนี้หั้นนะ
เออเขาก็แนมมาเบิ่งเขาบอก
แม่นไปเลยไปเลย
ไปเลย
ตรงไปเลย
ไปน้ำเขาเลย
เออ เขาเจ้าบ่จักทางเมื่อหน้าเฮา ใครเนี่ยแต่ดินทรายมันแจบท่านผู้ชมเอ้ยพอหน้าเพิ่นดินทรายหลาย
แม่ นับมาจนได้พี่น้องเอ้ยถ้าบ่นับก็บ่มา
ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่ท่านผู้ชมจักสิจักสิปั่นได้ไดแหละฝนยังตกอยู่
โอ้ ย ปั่นปั๊บคนเลยเลยแหละ
ปั่นปั๊บผมเลยบ่ฝนเลยบ่
โอ้แม่น ปั๊บผม
สิปั่นปั่นได้ติฝนตก
ยาย จักสิได้บ่ได้ถ่ารุ่นกันเด้อพี่น้อง
เอาโกโกโก
ว่าสิได้กี่สอบ หารุ่นกันเลยแล้วล่ะ
ตอนนี้กำลังสิฮอดหน้าแล้ว
เออ
เอาเขาเจ้ามาสามมันบ่
แม่
โอ้มาสามมันฝนตกกับซับสิกิ ป้าท่านผู้ชม ตอนนี้ฝนตกอย่างแห้งเลย ฝนตกอย่างแห้งเลย
น้ำลายเลยนะเฮ้ยมึงดูน่ะ
แม่นผู้จักไผเอิ้นปู่น้อยโตบ่หวานแฮอยู่เทิมๆอยู่
น้องสายยันเมียกินอยู่
อืม
อ้าวลูกค้าจะมาเต็มเสียงเอาเว้ย
หึ
ลูกค้า
โอ้โห ต้มน้ำสีต้มไก่บ่ นี่ใช่เขาเจ้าเถิกอยู่ไส อยู่ลุ่มพวก โอ้ยเขาเจ้าเถิกเห็ดคู่ยามฝนตกเนี่ยมันบ่งาม
นี่น่ะได้ยินแต่เสียงนี่น่ะนี่ข้าวลงบนแตนมาท่านผู้ชมฝนตก
ป้าแต่กองข่าวอยู่พวกเพิ่นท่านผู้ชม เอารถมาแล้วแต่ว่าปั่นบ่ได้ อืมอันนี้ก็มีนี่ก็บ่เอาเข้ามาในสุ่มในสิม
บ่เฮ้ย
โอ้
ยังเอ้ย เอาพอสั่ง
มันยังบ่ได้ขึ้นกันเนาะป้าบรรยากาศ ยามอากาศบรรยากาศทงไร่ทงนาท่านผู้ชม ได้รถปั่นเข่ามาแล้วก็เห็นยังบ่ได้เนาะตอนนี้ ฝนตกอย่างแห้งเลย อันนี้ต้นกล้วยยายปลูกบ่เฮ้ย อืมผู้น้องอันเนี้ยผู้นำน้องเพิ่นท่านผู้ชม
จังหน่อยมันเอื้อนมันเอื้อนจังปั่น มาฮอดสองชั่วโมงดอกปั่นเนาะ แม่สายไก่เจ้าอาจารย์ ตอนนี้กำลังปั่นพี่น้องตอนนี้กำลังปั่น โอ้อาจจะได้จักสอบเนาะป้าลุง ทารุ่นทาส้มกันเลยจ้า เข่ามันรีบลายรีบลายลายป้าลุงเอ้ย อย่าไปส่อลูกมามา ผู้โต่งพี่น้องกิกกี้ น้องกิกกี้เป็นคนโต่งพี่น้องเลย ถ้ารุ่นกันว่าจะได้จักสอบพี่น้องถ้าเบิ่งถ้ารุ่นกันเลย ว่าจะได้จักสอบ พี่น้องข่าวกับปั่นยังมาแล้วซ้ำพี่น้องจ้า ฝนตกพี่น้องเอ้ย ตกลิ้นอยู่เบิดมือเบิดเว้นเนาะปั่นยังบ่แล้วเขาก็ได้ข่าวเศร้าซองสอบบ่หรือเศร้าเอ็ดสอบ ยังบ่แล้วซ้ำยังโปกไว้อยู่ก็ยังบ่หลายดอก เออ รถปั่นเพิ่นก็ป้าไว้อยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปั่นยังบ่แล้วเนาะ จักเสียดในใดพ้นก็สะบัดตกแทตกหว่าหนาวหนาวตกแล้วลมน้ำเนาะ มันเลยหนาวบัดนี้นะ อากาศก็ลม โอ้เมื่อแล้วบ่แก่สลดท้ายเมื่อแล้ว เอาเลยพี่น้องไอ้คลิปนี้เฮาก็สิอำลาพาจากแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อ ลงคลิปบ่ทวงบ่ทันก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี